สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
เกาะกูดคาบาน่าครับนำทีมมาโดยกัปตันจักรภพแสงสี
เชฟสมุทรสาคร
และไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟครับ first serve ครับมาแล้วครับ รับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขตีข้ามไปก่อนครับยุทธการรับไว้แล้วซาเบกกลางโอ้โหประเดิมครับตีลงพื้นไปเรียบร้อยแล้วครับกันตพัฒน์กุลมี
ใช่ ใช่ค่ะแผงหน้าขึ้น3เลยนะคะแล้วก็ลอยมาค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็
โอ้โห
เลือกได้เลยนะคะมุมซ้ายขวาค่ะเพราะขึ้นเดียว
เหลือบล็อกตัวพัฒน์คุณมีครับไดมอนด์ฟู้ดนำไป8-4 ในเซตแรก เสิร์ฟง่ายๆแต่บอลค่อนข้างปักครับแล้วจักรภพโอ้ยติดบล็อกยังรองไว้ได้ครับ ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับเอาใหม่ครับอุ้ยสุทธิพงศ์ครับ กะซัดเต็มที่ฮะ
ใช่ค่ะโดย
พูดถึงอากาศก็ตอนนี้ก็ PM 2.5
ค่ะ
ค่อนข้างหนาแน่นครับ
ต้อง
รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชม
เฝ้าระวังค่ะใส่แมสค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ตีลงไปรูดแขนลงไปค่ะ พยายามเล่นกับเส้นค่ะ
ครับ นิซาครับเสิร์ฟ บอลหนึ่งต้องโหยลึกไปหน่อยแต่ว่าแก้ไขดีครับ
บอลอยู่ในมือของ
เชฟสมุทรสาครครับ ตี คู่แล้วก็ลงมาเสิร์ฟครับธนกร ยกมาหัวเสาลูกนี้แล้วก็ยังเป็นภูชิตครับเลือกพื้นที่ สุภูมิครับเสิร์ฟ 19-24 เสิร์ฟออกไปเองครับและส่งผลให้ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครครับเอาชนะไป เพราะว่าในแมตช์หน้านี้ก็จะเจอของหนักเหมือนกันครับไดมอนด์ฟู้ด เจอกับอันดับหนึ่งของตารางครับเรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ครับ
ค่ะ
นครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับ
ใช่ค่ะ
อัศนพันธ์จันทจรครับ3เท่ากัน โอ้ยเข้ามาทับเอ็กลูกนี้ของกฤษดาของจักรภพแสงสีครับ
ค่ะหลอกสวยค่ะวนจากข้างนอกเข้ามาตีแท็บเอ็กค่ะ
แต่บล็อกไม่หลงก็จริงยังอยู่ในช่วงต้นของการแข่งขันนะครับมารับชมกันได้แล้วก็โอ้เป็นโชคครับตีฉลับเสิร์ฟฉลับเน็ตลงไปครับ
ค่ะแล้วตกตรงกลางด้วยนะคะจุดเกรงใจค่ะ
แล้วก็เนี่ยฮะทาง ไดมอนด์ฟูดครับส่งพิพัฒน์จันทร์สุขศรีมาครับลูกหม้อเก่า แล้วก็กลับมาลังเดิมครับตอนนี้เนี่ยครับภูบดีครับตีลงไป
ตามเข้ามาตีไม่ใช่กลางด้วยนะคะเกือบค่อนบินหลังเนี่ยค่ะพื้นที่น้อยแต่ว่ารีบตีเร็วค่ะเข้าช่อง
ของบอลเร็วทาง FOS เนี่ยดีนะฮะเนี่ยถ้าบอลหนึ่งเข้าเนี่ยมาวินนี่บัญชาการเกมได้ยอดเยี่ยมเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอลหนึ่งยกมาหัวเสาติดบล็อกครับเอาอีกครั้งหนึ่งกันตพัฒน์ตีแล้วโอ้ใจร้อนไปนิดนึงครับ
ใช่ค่ะรีบเป็นนิดเดียว
ได้เกมนี้สบายๆเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไดมอนด์ฟูก็ตามมาครับ18เสิร์ฟหนักมา เสิร์ฟกดดันได้ดีครับทำให้ต้องแลกด้วยบอลโครงสร้างแล้วลูกนี้อุ้ยบอลที่2ครับเล่นกลับมาธนทัศน์ทวีรัตน์ครับ20-24ครับตามมา บอลหนึ่งสวยครับ ยกมาข้างหลังครับสุทธิพงศ์ตีฉีกลูกนี้ลงไปครับแล้วก็สำเร็จครับในเซตที่ ครับเสิร์ฟแล้วครับนิซ่า ยกมาด้านหลังโอ้โหแล้วยังไงครับ กิติพงศ์ครับมั่นใจว่าลูกนี้ โอ้โหไม่โดนครับ ได้หมดทุกมุมเลยฮะ
โปรเซสต้องจำด้วยนะคะหน้าไหนนะคะหน้า 2หรือหน้า3นะคะ
ใช่ ครับแล้วก็ ทีมของเราเนี่ยตรงนั้นน่ะถนัดมืออะไร
ใช่ค่ะ
อับดุลลา ยกไปทางหัวเสาตีฉลับบล็อกครับยังรองไว้ได้ ธนกรตีติดบล็อกโอ้ตีเข้าในครับแล้วมาเจอ ตามมาเป็น15-17ครับ กัปตันบอมเสิร์ฟ รับมาแล้วไหลหลังลูกนี้ค่อนข้างสูง แต่ก็รับไว้ไม่ดีครับต้องแก้ไข โอ้จำลูกนี้ยังเซฟไว้ได้ครับ เอาครับต้องเอาข้ามไปก่อนครับ อีกครั้งหนึ่งครับลองดูครับก็ยังไม่ได้ฮะแล้วก็หลุดมาได้โอ้ยังเหนียวฮะ ลูกนี้ยังไงครับ โอ้ยังเล่นได้อยู่ฮะแล้วก็3 เมตรกลางวางมา เอา3 เมตรกลางคืนไปเหมือนกันครับเป็นไดมอนด์ฟูดครับแลลลี่ลูกนี้นี่ จบที่คนนี้ครับอับดุลลา
ค่ะ เข้าขากันได้ดีนะคะธนทัศน์ขึ้นหลอกตลอดเลยค่ะเขาพะวงด้วย
โดเสิร์ฟหนักมาลูกนี้ครับบาเลนครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น H ครับของบาเลนไปได้หรือว่า FOS ครับจะต่อลมหายใจไปสู้กันต่อที่เซต5ครับแต่ตอนนี้ครับทีม cover dance ครับเตรียมมาแสดงโชว์กันแล้วฮะ ยกมาให้ธนกรอีกครั้งแล้วโอ้โหครับ โอ้โหตี ข้อออกข้อมือดีฮะ
ลอย บอลตกตัวตกนี่ตรงจังหวะพอดีเลยนะคะเนี่ยค่ะสับได้เลยค่ะมามุมตรงไม่ทันค่ะ
เนี่ย คือจังหวะตัวตกพร้อมกับจังหวะตีบอลเนี่ยมันเพิ่มแรงบวกจำเป็นต้องตีไปทางธนทัศน์นั่นแหละฮะทั้งที่อดิพงษ์เนี่ยตัวเล็กกว่า
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ตีฉลับบล็อกออกไปครับสุทธิพงษ์
ค่ะรีบตีมุมตรงเลยนะคะยอดค่ะเมื่อสักครู่ค่ะบล็อกหนามากค่ะตรงกลาง
ครับ จักรภพรับสวยครับยกมาข้างหลังผู้ชิดตีไม่หลุดบล็อก ฉีกลูกนี้โอ้โห
เนี่ยค่ะ ยกให้โด่งไว้ก่อน
ทีนี้ก็ทำให้เนี่ยฮะ ความแตกต่างเกิดขึ้นแล้วครับในเรื่องของหน้าบล็อกเซตเตอร์ เข้ามาทับ X ลูกนี้ครับ
สวยค่ะ
มาแทรกครับตีบีแทรกของภูชิต
ค่ะ
สมุทรสาคร แซกกี้ทำได้ไหมครับลูกนี้ ยกมา3 เมตรกลางแตะก่อนครับธนกรยังเหนียวอับดุลลาโอ้โหปักลงไป2 เมตรครึ่งลูกนี้ครับเรียบร้อยครับในเซตที่4ครับทางไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยสกอร์ 25-13 คะแนนครับรวมการแข่งขันทั้งหมดครับ4ใน 4 เซตนี้ไดมอนด์ฟู้ดชนะไป 3-1 25-19 20-25 25-16 และ 25-